นิทานไทย
ลานักสืบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในที่ห่างไกลมีเมืองที่ไม่เหมือนใครชื่อเมืองแอนิโมกาทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าที่นั่นไม่มีมนุษย์ มีแต่สัตว์ สัตว์ที่พูดได้ร้องเพลงเต้นรำใช้ชีวิตเป็นสังคมกันได้ โอ้สามีฉัน ทำไมจะต้องโวยวายทุกๆเช้าเลยนะเนี่ยฉันเข้าใจว่ามันเช้าแล้วงั้นฉันจะชงชาให้ แต่ขอฉันนอนอีกห้านาทีเถอะนะ
โอ้ขอโทษทีนะ นั่นใครน่ะ โอ้เออไก่ไปกันเถอะไปไหนแล้วคนพวกนี้จะนี่ไม่รู้เรื่องเหรอแว่นของเทศมนตรีนะมันโดนขโมยเออ
เออสามีฉัน ทำไมจะต้องไปด้วยสามีสัตว์ทุกตัวไปที่บ้านเทศมนตรีแล้วรวมตัวกัน เขาเป็นนกฮูกฉลาดและแว่นของเขาสำคัญกับเขามากๆนั่นเพราะว่า
ประชาชนแห่งแอนิโมกา
ตรงนั้นไง
โทษทีนะประชาชนแห่งแอนิโมกาฉันมายืนตรงหน้าทุกคนแบบมองไม่เห็นเพราะว่าถ้าไม่มีแว่นฉันจะมองไม่เห็นอะไรเลยฉัน มองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดสุดๆเลย และดังนั้นฉันก็เลยตัดสินใจ จะไม่เข้าร่วมลงเลือกตั้งครั้งนี้
อ๋อ
เพราะเทศมนตรีที่มองไม่เห็นจะทำอะไรได้ไม่นะเทศมนตรีเรายอมไม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะตัดแว่นใหม่ได้เลยหรือไง น่าเศร้าไม่ได้หรอกแว่นตาพวกนั้น มันทำมาจากทับทิมหายากที่ทำให้ตาฉันที่มองไม่เห็นมองเห็นได้ทับทิมพวกนั้นหาไม่ได้แล้วล่ะถ้างั้นเราจะหาโจรให้เจอและเอาแว่นกลับมาให้ได้คุณสงสัยใครหรือเปล่าฉัน ฉันขอไม่เอ่ยชื่อนะ
เราแหละรู้ว่าใครทำนะจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่ลงแข่งกับเทศมนตรีไง มีแต่มันแหละที่จะทำแบบนั้นได้จริงเหรอไม่น่าเชื่อเลยนะ
เทศมนตรีพูดถึงใครกันนะ ลาดตระเวนแพะไปทำงานกันเถอะ
ดังนั้นตำรวจกระทิงกับลาดตระเวนแพะมุ่งมั่นที่จะเอาแว่นทับทิมกลับมาแล้วจับจิ้งจอกเข้าคุกให้ได้พวกเขาพยายาม ผ่านการสืบสวน
ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องขโมยแว่นหรอกนะฉันอยากจะสู้กับนกฮูกแบบแฟร์ๆฉันไม่โกงเด็ดขาด
ผ่านการสืบ
เอาเลย ค้นหาให้ทั่วบ้านเลยหาไม่เจอหรอก เพราะว่าฉันไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้
แต่ว่าทุกคนหาแว่นทับทิมไม่เจอ
ฉันมั่นใจว่าจิ้งจอกเอาไป มันเอาไปซ่อนที่ไหนนะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็เหลือทางเลือกแค่ทางเดียวแล้วล่ะนะ
มั่นใจเหรอ
ทางสุดท้ายแล้วล่ะ สวัสดีฉันหวังว่าฉันจะไม่สายนะล้อเล่นฉันรู้ว่าฉันไม่สายฉันคือลานักสืบลา
ฮึมที่จริงแล้วนายมาสายนะสายไปสี่สิบนาที
ใจเย็นๆนะเชคสเปียร์ยังเคยพูดไว้ว่าเวลามันมีค่าตรงไหน
เขาไม่เคยพูดแบบนั้น
แต่นายก็ไม่ได้คุยกับเขาเหมือนกันแหละ <laughs>
ขอถามอีกทีว่ามั่นใจนะ
ก็นั่นแหละหนทางสุดท้ายแล้ว
แพะเล่าเรื่องแว่นที่หายไปให้ลาฟัง แล้วเรื่องการเลือกตั้ง นักสืบลาได้ยิน แต่ได้ยินจริงหรือเปล่าน่ะนะ
ไม่
อะไรนะ
นายเรียกฉันมาสืบเรื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ
เล็กๆเหรอทั้งเมืองพยายามกันแล้วนะ
เงียบเลยไม่ต้องมาเถียง เลขาฉันอยู่ไหนเนี่ยนี่นายมีเลขาด้วยเหรอไม่แต่ฉันอยากพูดให้มันเท่น่ะแล้วเงินที่ฉันจะต้องได้เนี่ยเท่าไหร่เหรอ นี่คือครึ่งเดียวเท่านั้นทำงานให้เสร็จแล้วจะได้อีกครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องห่วง ฉันช่วยนายได้แน่ <laughs> เข้าใจนะ ช่วยได้แน่และนายน่ะตัวน้อยขอให้มีวันหนูๆที่ดีนะ <laughs> แล้วเจอกัน
นักสืบลาเริ่มการสืบสวน แล้วเขาจะหาเบาะแสที่ไหน นอกจากบ้านของผู้ต้องสงสัย
ฉันไม่ได้ขโมยแว่นไป ทำไมฉันต้องเชื่อนายด้วยล่ะแล้วทำไมนายถึงเชื่อไม่ได้ล่ะอืมก็เข้าใจได้วันที่เกิดเหตุนายอยู่ที่ไหนฉันอยู่นี่ ในบ้านของฉันใช้เวลากับครอบครัว แล้วมีหลักฐานไหม ใช่ ครอบครัวฉันไงไปถามพวกเขาดูสิทำไมฉันต้องเชื่อใจพวกเขาด้วยทำไมถึงจะเชื่อไม่ได้ล่ะอืมเข้าใจได้ แล้วทำไมนายถึงจะลงเลือกตั้งมองไปรอบๆสิชีวิตในอะมิโนกาน่ะไม่เหมือนเดิมงานน่ะมันแทบไม่มีแล้ว ผู้คนก็ลำบากแล้วอีกอย่างนะโจร ที่ใส่หน้ากากก็กำลังปล้นประชาชน ในยามราตรีฉันอยากจะให้สัตว์ต่างๆมีชีวิตที่ดีขึ้น นายคิดว่านกฮูกทำงานได้ไม่ดีงั้นเหรอฉันไม่ได้แค่คิดฉันรู้เลยละเขาทำอะไรบ้างในการจับตัวโจรกลางคืนไม่เลยนกฮูกไม่ใช่เทศมนตรีที่ดีฝ่ายค้านก็ต้องพูดแบบนั้นอยู่แล้วล่ะฉันไม่เชื่อใจนายฉันไม่เชื่อใจเงาตัวเองด้วยซ้ำทำไมต้องเชื่อเงาตัวเองล่ะเงียบนะไม่ต้องพูดแล้วนายอยู่ในบ้านของฉันนะฉันรู้นะฉันเป็นนักสืบนะโอเคฮึมฮึยา
ต่อไปนักสืบลาไปที่รอบเมืองไปคุยกับประชาชนถามคำถาม
นายคิดว่าไก่หรือไข่อะไรมาก่อนกัน
อะไรนะ
ถ้าเกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมที่จะเอาชนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
โม
เงียบเงียบเงียบนักสืบมีความคืบหน้าไหมฉันคิดว่าไก่มาก่อนอะไรนะฉันหมายถึงความคืบหน้าเรื่องคดีอ่าคดีเหรอฉันรู้ว่าใครเอาแว่นไปพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ได้รู้กันแต่ว่าบอกมาสิเงียบฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไปเจอกันที่จัตุรัสเมืองฉันจะงมเข็มในมหาสมุทรแล้วหลังจากนั้นก็จะกินของให้อร่อยฮ่ายอร่อยมากๆเลยฮะเอาละไปได้แล้วนายอยู่ในออฟฟิศฉันนะฉันรู้นะฉันเป็นนักสืบนี่โอเคฮึ
วันถัดมาทุกคนไปรวมตัวกันที่จัตุรัสเมือง
สัตว์แห่งแอนิโมกาฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกว่าฉันมีแว่นทับทิมของเทศมนตรีโห
โอ้
แต่ว่ามันหักแล้ว
โอ้อะไรนะ
โห โอ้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 อะไรนะ
อะไรนะ
เห็นไหมเพื่อนของฉันคุณสล็อตเขาเจอแว่นอยู่ข้างทะเลสาบเมื่อคืนแล้วก็เอามาให้ฉันฉันไม่ได้ใช่แล้วเราไม่มีเวลาทั้งวันคุณสล็อตแต่สิ่งที่เรามีก็คือเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามันพังจนซ่อมไม่ได้เลยโอ้เฮ้ยเจ้าหนูเขาพูดอะไรของเขานะ่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันทีหลังนะ
ทีหลังเหรอแว่นของฉันพังแล้วฉันก็ไม่มีทางมองเห็นอีกตลอดไปนะสินี่มันสายตาของฉันนะไหนบอกว่ามันปลอดภัยดียังไงล่ะ
โอ
เฮ้อ้
เงียบได้หรือยังเนี่ยฮะ
ไม่ ฉันจะไม่เงียบ ฉันต้องการมองเห็น นายสัญญากับฉันไว้ว่านายจะเก็บแว่นเอาไว้อย่างปลอดภัยนี่
มันกลายเป็นแบบนี้ได้แล้วเนี่ย
มันมีเรื่องน่าสงสัยอะไรเกิดขึ้น
ท่านเทศมนตรี ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ประชาชนอยากจะรู้นะ
อย่าไปบอกไอ้ลาโง่นี่นะ
ทำไมล่ะ นายเป็นคนที่โง่นี่นะ ผู้ชายคนนี้
ชายคนนั้น
ขอโทษที เขาวางแผนว่าให้ฉันบอกทุกคนว่าฉันโดนขโมยแว่นไป เพื่อที่จะได้คะแนนสงสาร แล้วก็จะได้ชนะการเลือกตั้งอีกครั้ง
โอ
ฮะ
้
แล้วคุณก็เอาด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว เพราะว่ามีข่าวว่างานนี้จิ้งจอกจะชนะการเลือกตั้ง ฉันไม่อยากจะเสียตำแหน่งไป แต่ว่าไอ้เจ้าหนูนี่นะสิ มีอะไรที่ต้องเสียมากกว่าอีก
หุบปากไปเลยนะไอ้โง่
โอ้ ฉันไม่เงียบแน่ เจ้าหนูนี่แหละคือโจรตอนกลางคืน
โอ้
อะไรนะ
ไอ้โง่เอ้ย
จับเขา แกจะจับฉันไม่ได้ นกฮูกโกหก มันโง่ ไอ้ลานี่ก็โง่ ที่จริงแล้วมันคือโจรตัวจริง มันกับสล็อตน่ะ พวกมันขโมยแว่นไป จริงๆแล้วเราไม่ได้ขโมยนะ สล็อตไม่เคยทำงานกับฉันตั้งแต่แรก แล้วเราก็ไม่มีแว่นของจริงด้วย มันคือของปลอมที่ฉันทำมันขึ้นมา ของจริงน่ะยังอยู่ในบ้านของนาย
หา
โอ้ ตกใจงั้นเหรอ ฉันน่ะไปคุยกับแทบจะทุกคนในเมืองและแทบจะทุกคนเลย ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าตอนที่ฉันไปคุยกับคุณนกฮูก หวังว่าพวกนั้นจะสงสารฉันนะ ฉันจะตาบอดอีกนานไม่ได้
ไม่ต้องห่วงการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในอีกสัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันเราจะเอาแว่นไปไว้ในบ้านของจิ้งจอกแล้วเราก็จะค้นบ้านของเขาและเอามันมาการเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้นายชนะ
หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ฝันไปเถอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันมองว่านายเป็นเพื่อนและเทศมนตรีฉันเชื่อใจนายมากกว่าอะไรฉันผิดหวังในตัวนายทุกคนก็ผิดหวัง
ฉันขอโทษมั้ง
จับทุกคน
จากนั้นนกฮูกกับหนูโดนจับ ทุกคนชื่นชมนักสืบลา จิ้งจอกก็ดีใจมาก
ฉันอยากจะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ฉันไม่คิดว่าลาจะฉลาดขนาดนี้มาก่อน อย่ามองคนที่ภายนอก หัดอ่านรีวิวก่อนนะ <laughs> เงียบ